เอาไงพร้อมยัง โอ้ เหนื่อยสัตว์ เฮีย วันหลังขอพักสองได้ป่าวะพักสองตลอดเลยเหนื่อย ก๊อฟมา ก๊อฟพี่แมน โอ้สิครับพี่แมน
เอา มาจากโคราชเมื่อไหร่นะ เออสดๆร้อนๆเลยครับ
เครื่องเพิ่งลงเลย ก๊อฟมาก๊อฟก็เช้ามาแล้วก๊อฟเลี้ยงขึ้นไปก๊อฟแซงมาให้เอ็กซ์ติด top สอง top หนึ่งพี่เบิร์ดส่งให้กับเจน ท็อปก็ต่อมาให้เต้เต้ส่งให้พี่เบิร์ดแทงทางขวาให้เจโอ้ยเจนมีมาไม่มีใครอยู่ครับ ไม่นัดกัน โอ้ย ยุ้ย ลงมาให้กับก๊อฟ ทางซ้ายก๊อฟเลี้ยงขึ้นมาก๊อฟเลี้ยงขึ้นมาค่อยเลี้ยงมาล็อกหนึ่งที ก๊อฟอ้าวติด top หนึ่งสกัดออกไป ก๊อฟเปิดแฉกขึ้นมา นิวไงพี่ว่าสกัด ทิวส่งมาให้ใครไหมทิวส่งให้กับเอ็มยิงเข้าไปโอ้ติดตูดใครก็ไม่รู้ top สองกระชากขึ้นมา top สองเลี้ยงขึ้นมาคืนขึ้นมาส่งให้กับเจทางขวาอ้าวเจนจับบอล ท้ายหนึ่งครับ top หนึ่ง เลี้ยงบอลส่งให้พี่เบิร์ด ยัดเหรอไม่ยัด โอ้โหที ติดกระเป๋าไว้ก่อนออกไป ทิวเหรอโอ้ยโทษทีทิวเหรอแล้วเราชื่ออะไรอ่ะ เต๋าเอ้าเฮ้ยขอโทษ ทิวเต๋าอยู่นี่เบอร์ top หนึ่งยิง อันนี้เต๋านุ้นทิวโอเคขอโทษครับพาผิดไปตลอดเลย เต้เปิดได้เตะมุม TOC ย้อนงัดเตะขึ้นมาจังหวะท็อปสองยิงโอ้ยตรงนี้จังหวะเดียวโดนไฟแตกวะเนี่ย ค้างไหมไม่ค้างท็อปสองซันโวไปจังหวะเดียว อยู่ครับ อยู่อ้าวตรงนี้ไม่นัดกันส่งเอ็มมาเอ็มวิ่งเข้าไปกลางออกไหมออกครับตรงนี้ไม่นัดกันก่อนอ้าวท็อปสองส่งให้พี่เบิร์ดจังหวะนี้พี่เบิร์ดไงเบิร์ดเย็ดไปมาเย็ดมายัด ท็อปสองส่งให้พี่เบิร์ดอีกทีนึงพี่เบิร์ดยัดไปอีกทีนึงติดกับ ชื่ออะไรวะทิวไอ้เหี้ยกูสับสน เป้หมุนแล้วเป้ยิงเลยติดกับเอ็มครับ กอล์ฟไปแล้วก็ส่งมาให้เอ็กยังไงเอ็กจับบอลดอเพื่อนก่อนเอ็กส่งคืนหลังมาให้กับยุ้ย ส่งให้กับโอ้ยเต๋าไม่อยู่เต้ได้บอลแล้วเต้เลี้ยงไปเต้เลี้ยงไปจี้ไปส่งให้กับเจเจส่งให้ท็อปสองลูกนี้ใครเห็นก็ว่าเข้าอีกแล้วลูกนี้ลูกสองท็อปสองวันนี้ครับยิงไม่เข้า ตายแล้วจะว่าอะไรเขาเลยเราก็ยิงไม่เข้านะ ว่าเขาไม่ได้เราอะ <laughs> ท็อปสองแก้ตัวใหม่โอ้ยท็อปสองแก้ตัวในการลูกนี้อีกแล้วเอ้ลูกนี้ทำบ่อยนะเราอ่ะ แม่
ลูกนี้ทำบ่อย
ทิวแทงมาให้กับเอ็กเลยครับวันนี้ เอ็กส่งให้กับเต๋า
อามาอามาอามา
คนนี้เต๋านั้นทิว
อามา
เอ้ยมึงอย่าเพิ่งที่กูจะดูอาร์มอยู่
เขาบอกอยู่ว่าชื่อทิว
อ้าว คนนี้เต๋า เต๋าใช่ป่ะเสื้อลายเต๋าใช่ป่ะ เต๋าใช่ไหมไออ่อนมึงเนี่ยทำให้กูพลาดโอ้โหอยู่ดีท็อปสองยิงกันเขาไม่เข้า โกมันเหนียวจังวะ
เฮ้ยคนมากี้เนี่ยเรียกจังเลย
ก็ไออ่อนมันชอบเถียงอ่ะ ไออ่อนมันเถียงผมอ่ะ ผมก็บอกแล้วเขาชื่อเต๋า นี่เต๋านี่เต๋าอ่อนเนี่ยเต๋าส่งให้กับยุ้ย ยุ้ยญาติเยอะหรือเปล่าอ้าวยุ้ยแทงมาไม่ติดติดเจออกไปครับพวกนี้ ยุ้ยยังไงยุ้ยมองเพื่อนแล้วยังไงดียุ้ยยังไงดียุ้ยยังไงดี ยุ้ยส่งมาคืนหลังให้กับเอ็ม เอ้าหลุดไหมหลุดมาครับเอ็มหลุดบอลนะเอ็มแทงมาทางซ้ายให้กับโอ้โหก๊อฟตรงนี้ไม่พร้อมกันครับ ทำไมไม่ถึงอ่ะ มีอะไรบ้าล่ะ เต๋าไอ้ท็อปสองส่งให้กับเต้เต้ชิงบอลมันทูไปให้เบิร์ดไอ้เจแซงมาก่อนเลยเจยังไงเจเคลียร์มาไม่ออก แคทโยนยาวมาให้กับ เต๋า โอ้โหนี่สวยมากครับ เต๋าเลี้ยงไปหลังก่อนเต๋าส่งมาทางซ้ายให้กับเอ็ม
มันเสียเติม
ส่งมากับยุ้ยยังไงยุ้ยเลี้ยงไปยุ้ยยิงเรื่องนี้โอ้ออกไปครับ
โคมลอยถ่ายบอลง่าย
พี่โตเปิดยาวมาให้ใครเนี้ย ไม่บอกเพื่อนเลย อ้าวเฮ้ยเราอะเราหูเราอะเราเหนื่อยดิ
คานกับเสาไปแล้วคานกับเสา
<laughs>
หมดหวังแล้ว ยิงได้แต่กับพี่แหละลูกนั้นอ่ะ
เฮ้ยตำรวจไอ้ท็อป3ตำรวจเขาพอน้ำพอเปล่าดึงได้นะเดี๋ยวไม่พอกัน ใครโยนมาวะ ยุ้ยปล่อยให้กับก๊อฟหรือเปล่า ท็อป2เอาท็อป1แทงมาให้เจนยิงนิ้วนี้จังหวะเดียวเลยโอ้โหตามน้ำมาเลยไม่เข้าครับท็อป1โอ้โหขายาวเกิน ไม่ได้ขายาวเดียวเขาต่อ ตัวก็ยาวเอ้ย อ้าวนี่เดซีทุ่มครับ
เรามี7 แต้มนะ7 แต้มแต่
เตะยิงแล้วนี้โอ้โหเซฟเกิน
ถ้าอย่างงั้นก็ต้องให้ DOC ชนะไปเลย
แคทส่งมาอ้าวติเต้แล้วแคนนะครับวันนี้แฮนด์บอล
แล้วเรามาเบียด DOC ชนะไปเลย
ไงวะ
มาวางแผนว่าขึ้นที่2ไง
เอ้าไอ้ดูดิ เอาไป ขอโทษ งัดมาให้กับเต๋าจิ้งมาให้กับเอฟโอนี้ไม่ทันครับไม่อ่อนเกือบนิ้วขาดแล้วมึงเมื่อกี้เกือบนิ้วขาดแล้ว เดี๋ยวสีทุ่มครับดีสีเปิดโอ้เปิดไปให้ใครครับพวกนี้ ไอเกมน้ำหมดเปล่านี่น้ำนี้มีนะ มีก็ไม่ให้หรอกไม่ให้หรอก อยู่นี่ แคทโยนยาวมาให้กับก๊อฟตรงนี้ก๊อฟยังไงก๊อฟยังไงก๊อฟตัวบังไว้ตัวใหญ่กว่าตัวเอ็กโอ้ยโดนสกัดด้วยพี่เบิร์ดครับโอ้ยลูกนี้จังหวะนี้เกือบไปแล้ว
รอลื่นรอลื่น
หล่อลื่นครับต้องบอกหล่อลื่นพี่เบิร์ดไอ้ก๊อฟหล่อลื่นเหรอ อ่อนโทษนะครับโยนแล้วนะครับ พี่โต้งเตะขึ้นมาโอ้ยเจอทิวมงตรงนี้เข้าไหมโอ้ยพี่โต้งใช้ สายตาเซฟเมื่อกี้ สายตาเซฟมันสุดยอดคำนวณมาแล้วใช่ไหมฮะโอ้นี่ว่าไม่เข้าสุดยอดพี่โต้งนี่เอ้ยถ้าเข้าโดนพื้นด่ายับเลยเมื่อกี้ เต้พลิกไปแล้วเต้โดนก๊อฟสกัดได้เอาเกมโอ้เอ็ก พี่โต้งมันเขาอย่างเซฟเลยอะ ไม่ลงทำไมไม่ลงมีอะไรเปล่าโกสั่งจังเว้ยเฮ้ย พี่โต้งส่งให้กับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไงพี่เบิร์ดพลิกไปแล้วพี่เบิร์ดเลี้ยงมาแล้วพี่เบิร์ดแทงไปติดกับทิว ทิวไงทิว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 ดึงโอ้สับขามีสวยงาม ทิวส่งคืนให้กับยุ้ย ยุ้ยส่งคืนให้กับทิวอีกทีหนึ่ง เอ้าทิวไม่แล้วบอลครับบอลครับบอลไหมบอลไหมไม่ฟาวนี่ไม่ฟาวครับ ปั๊มบอลครับปั๊มบอลไม่ฟาวอ้าวได้ฟาวไปเต้บอกให้ครับไม่เป็นไร คืนไหมคืนไหมตรงนี้ไม่ฟาวนะฮะตรงนี้โดนบอลนะตรงนี้ ไม่ฟาวใช่ป่าวะไม่ฟาว
ไม่
คืนไปคืนมาครับตรงนี้ แคทโยนเลียดมาติดเต้เอาแล้วจังหวะนี้เต้ไงเต้งางยิงโอ้โหติดตูดเต๋านี่สีดวงแตกไปเลย เต้ส่งให้กับท็อปหนึ่งท็อปหนึ่งยิงแล้วเหมือนกันโอ้โหเซฟไปเกินโกคนนี้ซุปเปอร์แคท ท็อปหนึ่งสกัดไว้ได้ครับส่งกับพี่เบิร์ดที่ว่าวันละร้อยไหมพี่เบิร์ดอ้าวนี่ไม่นัดกันไม่ให้เสียงกันครับ เลยออกไปซะเลย เอ็กได้ทุ่มขึ้นมาครับยุ้ย
ต่อไปใครอะ เหลืองกับ
ดูสีอ่ะ
แดง
สีเหลืองใครอ่ะแดงใครแดงเดียวแดงสีอะไรวะ
โพลิส
ไม่เหลือง
ACE ท็อปหนึ่งสกัดบอลไว้ท็อปหนึ่งส่งให้กับก้า ก้าค่อยๆไปก้าส่งทางขวาให้กับเต้ เต้ไงเต้เต้ส่งให้เจน
ด่า
เจนยิงมาโอ้โหนี้
ท้ายกับพี่ยอดเลยไปไหน ทำไม
อ้าวนี้ทิวโอ้โหทิวโดนเบียดสองเลยครับตรงนี้
อ๋อ
ได้ไหมไม่ฟาวใช่ไหมครับกรรมการ
บอกไปบอกว่าพี่ยอดชายจะเอายอด ให้มากี่ล้าน
เฮ้ยกรรมการไม่ทำหน้าที่เลยกรรมการเสื้อดำมันน่ะ ยืนเดาะบอลอยู่น่ะ เอ็มโด่งมาให้เอ็กโอ้เอ็กโดนนิวเบียร์ครับไปตรงนี้ ไปต่อครับตรงนี้กล้าไง กล้าส่งให้เต้เต้พลิกไหมเต้พลิกบังไว้เต้บังไว้ส่งให้กับพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดง้างตูเข้าไปติดใครครับติดทิวใช่ป่าวะทิว 10 40 วิครับผม เดี๋ยวสีได้เปิดมุมครับพรุ่งนี้เปิดโดยเจนเข้ามาโอ้ยครับหนึ่งกล้ายิงฉลับเอ็มออกไปครับ เดี๋ยวฉลับเขาได้มุมอีกรอบครับซีโดซี เดี๋ยวซีเจนไงเจนแทงเข้ามาตรงกลางติดกับทิว พี่เบิร์ดเตะอัดเตะโดนเอ็มออกไปไอ้ยุ้ยออกไป เจนแทงเข้ากลางมาท็อปหนึ่งจับบอลได้โอ้โห จับบอลอยู่เหนือบอลสวยงามจริง ส่งคืนมาครับดิว นิวส่งให้พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดยิงติดกับเต๋า เอ้ยติดกับทิวเฮ้ยหมดเวลาครับผมเท่าไหร่วะสกอร์
Thank you for watching.
0-0ป่ะ X 0-0ป่ะ
Subscribe to my channel.
0-0ต่อไปใครวะ